สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เสกโลโซประกาศกร้าวกลางเวทีประเด็นที่นายทักษิณกำลังจะกลับบ้านในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ลั่นคำพูดผมจะเป็นข่าวหน้าหนึ่ง เป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์เมื่อล่าสุดเสกโลโซได้ออกมาพูดกลางเวทีระบุว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ผมจะพูดมันจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันพรุ่งนี้ผมจะร้องเพลงกับคุณทักษิณชินวัตรเขาจะกลับมาในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้เพื่อนเต้นไม่ค่อยชอบให้พูดแบบนี้เท่าไหร่หรอกแต่ขอพูดในฐานะคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยจะพูดอะไรก็ได้ครับเพลงนี้ชื่อว่านานเท่าไหร่ก็รอก่อนจะร้องเพลงดังกล่าวให้แฟนๆได้ฟังกันหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นทางฝั่งนายทักษิณชินวัตรก็ออกมาทวิตข้อความถึงเสกโลโซโดยระบุว่าขอบคุณเสกมากที่ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอให้ผมคอนเสิร์ตคราวหน้าถ้าเบิร์ดไม่ว่างเชิญผมแจมได้นะขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ